ข่าวด่วนครับทุกคน แม่ปิยพรลำเพลิน Official นะครับได้รับมาลัยพวงโตจาก FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้าน YouTube ของแม่ปิยพรลำเพลิน Official นะครับก็ได้โพสต์ข้อความครับถึง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะโดยมีข้อความที่บอกว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมาแม่ปิขอบคุณความฮักแพง FC ที่อีหลาน่ารัก FC ที่น่ารักของอีหลาน้อยเด้อจ้านะครับนี่คือข้อความนะครับสั้นๆของแม่ปิยพรลำเพลิน Official ครับต้องบอกว่าได้รับมาลัยพวงโตจาก FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ครับแม่ปินะครับได้โพสต์เอาไว้บน YouTube นะครับทุกคนต้องบอกว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งน่ารักจริงๆครับทุกคนเนาะไม่ว่าใครทำดีกับน้องเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนแบบนี้อยู่เสมอนะครับยกตัวอย่างเลยครับทุกคนคนรอบตัวน้องอย่างพ่อการชัยเนี่ยพ่อการชัยนะครับก็ได้รับรางวัลน้ำใจจากน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเกือบจะทุกวันด้วยนะครับทุกคนเวลาที่พ่อการชัยไลฟ์สดในแต่ละครั้งนะครับก็จะได้รับรางวัลน้ำใจนะครับจากน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็ชื่นชมนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ปิยพรเองนะครับที่สอนอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องลำเพลินด้วย นะครับแล้วก็สอนน้องแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับทุกคนสอนแบบเต็มที่จริงๆถ้าใครได้มีโอกาสได้ดูหลายๆคลิปนะครับแม่ปิยพรคือใส่ความรู้ให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบเต็มเหนียวจริงๆครับทุกคนนี่แหละผลที่ได้รับนั่นก็คือการตอบแทนจาก FC ของน้องเนาะไม่ว่าใครจะทำดีอย่างตัวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งในทางที่ดีนะครับแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจโดยการที่แบบว่าไม่ข้ามโฆษณาใช่ไหมเอ๊ะหรือข้ามครับทุกคน <laughs> นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจอุ้มอิ่มนะโดยการที่แบบว่า มาชมคลิปเนาะเรียกได้ว่าวิวของอุ้มอิ่มก็คือดีค่อนข้างที่จะดีเลยพ่อพ่อแม่แม่ก็ให้การตอบรับแบบนี้นะครับสำหรับอุ้มอิ่มเองแล้วก็คนรอบข้างของน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานหลังบ้าน นะครับหรือคนใกล้ตัวอย่างพี่หมอนอิงเองเนี่ยก็ได้รับรางวัลน้ำใจเนาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นค่าดูแลอุ๋งอิงนะครับก็คือจะได้รางวัลน้ำใจจาก FC แฟนคลับของน้องเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเป็นในรูปแบบของมาลัยนะครับเป็นในรูปแบบของรางวัลน้ำใจหรือว่าของกินอะไรต่างๆครับทุกคนเวลาที่น้องไปแสดงที่งานเนาะพี่หมอนอิงก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้เสมอนะครับแล้วก็คนใกล้ตัวที่ดูแลน้องใกล้ชิดน้องนะครับก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนั่นเองครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนในตอนนี้เนาะถือว่าผลงานโดดเด่นนะครับแล้วก็มีรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีอยู่เสมอนะครับสำหรับอีหลาน้อยของเรานะครับทุกคนก็โอ้โหแต่ละคืนนี้คือได้รับรางวัลน้ำใจเนี่ยหลักแสนกันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็เป็นที่รักของ FC แฟนคลับนะครับหลายคนที่อยู่ใกล้อุ๋งอิงแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเนาะว่าน้องน่ารักอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านช่างแต่งหน้า นะครับที่ได้ไปแต่งหน้าให้กับอุ๋งอิ๋งนะที่จังหวัดอุดรเนาะแต่งในงานเซ็นทรัลอุดรที่น้องเนี่ยไปถ่ายทำ MV นะครับกับพ่อโจนะครับกับกังนำคลินิกเนาะช่างแต่งหน้าเนี่ยก็เผยว่าน้องตัวจริงน่ารักมากแล้วก็ชมอุ๋งอิ๋งนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นหนึ่งในใจของแฟนเพลงนั่นเองครับทุกคนอันนี้คือจากปากช่างแต่งหน้านะที่เพิ่งเจอกันวันแรกนะครับก็โอ้โห ชมน้องแบบนี้เลยนะครับเนาะน่ารักมากๆครับทุกคนแล้วก็ดีใจนะครับสำหรับแม่ปิยพรลำเพลิน Official ด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้รับรางวัลน้ำใจเนาะจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือพวงใหญ่มากนะครับเนาะคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมานะครับแม่ปิขอบคุณความฮักแพงของ FC อีหลาที่น่ารักนะครับ ทุกคนวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งไปบ้านแล้วเนาะวันนี้เราเห็นทางด้านพ่อแม่ของน้องเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับแล้วก็ฝากนิดนึงครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้ Facebook ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย โดนปลอมเยอะมากนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านพ่อแม่น้องนะครับ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะ ทางแฟนเพจนะครับก็เดี๋ยวแจ้งเตือนกันหน่อยครับทุกคนบางคนคือ เข้ามาถามในกลุ่มเยอะเหมือนกัน นะครับพ่อเอกก็ได้โพสต์แคปชั่นเนาะบอกว่า เพจจริงเพจปลอมนะครับดูที่ผู้ติดตามเนาะ นะครับใช้ชื่อเหมือนกันคนทำไม่อายบ้างเลยเหรออันนี้คือพ่อเอกนะครับ ที่ได้มีการ เขียนแคปชั่นเอาไว้นะFC ก็บอกว่าขอบคุณที่แจ้งนะครับซึ่งต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยนะครับผู้ติดตามเนี่ยของจริงก็คือ 120,000 นะ ผู้ติดตามที่ ทำเพจขึ้นมาใหม่เนี่ย 10,000 หลักหมื่นทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเป็นเหมือนกับพวกเว็บพนันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยที่ไปใช้แล้วก็คือเหมือนกับว่าเอายอดผู้ติดตามไว้ก่อน พอรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยตอนนี้ฮอตมากนะ ก็เอาเป็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยเอาไปเอายอดผู้ติดตามไว้ก่อน ทุกคนก็น่าเห็นใจน้องอะนะครับเนาะ เพจปลอมเยอะมากจริงๆครับเพจปลอมเยอะมาก ทางแฟนเพจก็ได้แจ้งแล้วเนาะว่า เหตุการณ์ก็คือแบบนี้นะครับ ดูที่ผู้ติดตามเป็นหลักครับทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่เจอเพจปลอมหรือว่าคนที่รู้ว่าอันนี้คือของปลอมเนี่ยก็ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปแจ้งสแปมกันได้อย่างอุ้มอิ้มเนี่ยกดสแปมตลอดเลยเวลาเจอเพจปลอมเนี่ยนะครับทุกคน เราก็จะแจ้งสแปมเพราะว่าหนึ่งเลย สร้างความ เขาเรียกว่าอะไรสร้างความงงให้กับแฟนคลับอย่างบางทีมาโพสต์แบบ อุ๋งอิงเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยอุ๋งอิงนอนป่วยแบบนี้บางคนเข้าใจผิดก็ทักไปทางแฟนเพจแล้วก็ไปโอนเงินให้เขาแบบนี้มีนะครับมีเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งเคยเกิดก็คือเกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะครับทุกคนก็ระมัดระวังกันด้วยซึ่งพ่อเอกเนี่ยก็ออกมาพูดเองเลยว่านะไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับที่ออกมาทำแบบนี้ไม่อายบ้างหรอเนาะ นะครับ ก็สมควรอายเนาะสมควรอายกันบ้างนะครับ ทุกคนก็แจ้งเตือนนะ อันนี้ก็คืออีกข่าวหนึ่งที่อิมเนี่ยขอทิ้งท้ายไว้ช่วงท้ายนะครับ แล้วก็ วันนี้เนาะก็อยากให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้ทุกคนอ่ะถ้าติดตามจริงๆอ่ะถ้าเห็นแบบอย่างเงี้ยลองไป search ดูแล้วเราไปช่วยกันสแปมครับทุกคน คือมันเกิดผลเสียกับทางพ่อเอกมากๆเลยนะพ่อเอกแม่หน่อยมากๆ แล้วก็คือบอกแบบนี้เลยนะครับว่า เพจ เขาเรียกว่าอะไรเพจปลอมอ่ะบางทีคนกดไลค์เนี่ย เยอะกว่าเพจจริงด้วยซ้ำอ่ะ นะครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเนาะ อันนี้อิมก็เพิ่งเห็นนะครับ นะ อ่ะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันเนาะใครที่เห็นเพจปลอมนะครับ ช่วยกันสแปมนะครับ แล้วก็ ใกล้จะวันโชคดีแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้เที่ยวอะไรอีกไม่กี่วันเนาะ ก็ให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็วันนี้คลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับแม่ปิยพรลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ที่ออกมาขอบคุณเนาะ FC น้องอุ๋งอิงที่รวมพลังกัน แล้วก็ให้รางวัลน้ำใจสำหรับแม่ปินะครับ เป็น FC น้องอุ๋งอิงคือต้องบอกว่าใครที่ทำดีกับน้องเนี่ย ก็จะได้รับผลตอบแทนดีกลับมาเสมอนะครับ ทุกคนก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนี่เลยนะครับเนาะดีใจกับทางด้านแม่ปิยพรลำเพลิน Official ด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็โอ้โหเมื่อกี้เห็นเพจปลอมแล้วแบบนะทุกคนไปช่วยกันสแปมนะครับเพิ่งเห็นเมื่อกี้ที่พ่อเอกได้มีการโพสต์นะครับนะก่อนจะไปคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้อิมอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ